สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันที่สนามยิงปืนภูมิไพลินนะครับ ก็เช้าๆอากาศดีเมื่อคืนฝนตกก็ พื้นพื้นดินก็ชุ่มฉ่ำ นิดหน่อยครับ วันนี้เราจะมาดูปืนตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ เรามาดูกันว่า อะไรอยู่ในกล่องครับผม เดี๋ยวขออนุญาต แกะกล่องเลยนะครับ เป็นปืนยาว CZ นะครับ เรามาดูว่าเป็นรุ่นไหนครับผม ในกล่องมาเดิมๆก็คือ มี ตัวนี้น่าจะเป็นตัว เสริมพันท้ายนิดหนึ่งครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นลูกเลื่อนครับ ก็ ในกล่องมาเท่านี้เองครับ แล้วก็ตัวปืนใส่ถุง ใส่ถุงผ้ามาพร้อมกับ เ, เอกสาร ของ CZ เองครับผม ครับ ก็จะมีใบกลุ่มติดมาด้วย กระบอกนี้ใบกลุ่มก็ประมาณนี้ครับ ตัวปืนเป็นรุ่น อะไรเรามาดูกัน มาด้วยลำกล้องกลีบมะเฟืองแล้วก็ตรงปลาย ครับ ตรงปลายมี คอม คอมลดแสงนิดนึงครับผมก็สำหรับปืนลูกกรดเนี่ยก็จะ ช่วยทำให้ ลูกกระสุนมันวิ่งเสถียรขึ้นหลังจากออกจากลำกล้องแล้วครับ มาเห็นตัวเต็มๆแล้ว ตัวนี้เป็น CZ รุ่น รุ่นล่าสุดที่เพิ่งออกมาจากโรงงานเลยนะครับ ชื่อเต็มๆเขาขออนุญาตดูในคู่มือนิดนึง ครับ ในในคู่มือไม่ได้แจ้งไว้ครับแต่เป็นเป็น CZ รุ่น สี่ห้าเจ็ด นะครับ ก็มาด้วยลำกล้องกลีบมะเฟือง ด้าน ด้านข้างก็ตีไว้ข้าง ลำกล้องว่าจุดสองสองเมตร ครับแล้วก็ บอกขนาด เกลียวปลายของตัวนี้ด้วยว่า เป็นหนึ่งสองคูณยี่สิบครับเผื่อว่าคนอยากจะเปลี่ยนเป็นเวทถ่วงน้ำหนักหรือเป็นอะไรพวกนี้ครับก็จะได้ จะได้หาซื้อมา ได้นะครับ ตัว ตัวส่วนตัวกระโหลกมันอ่ะก็จะเป็นเหมือน รุ่น สี่ห้าเจ็ด ทั่วๆไปนิดนึง ชุดลั่นไกซึ่งก็เป็นระบบของ สี่ห้าเจ็ด อยู่แล้ว ตัวที่เพิ่มมาก็คือราง Picatinny ด้านบนนี่นะครับ ก็เป็นราง Picatinny ของ CZ เอง โดยที่ กระโหลกเดิมเนี่ย เป็นราง สิบเอ็ด มิลอยู่แล้วครับผมครับ แต่ว่าเขาจะเสริม เสริมตัวนี้มาเพื่อที่จะ สามารถใช้แหวนขนาด Weaver หรือ Picatinny ได้ครับผม จะได้ไม่ต้อง เผื่อว่าบางคน มีแหวนขนาด รางใหญ่อยู่แล้วก็ไม่ต้องไปหาตัวรางมาเพิ่มครับ มันก็จะทำทำให้ดู แข็งแรงขึ้น ดูดันขึ้นนิดหน่อยครับผมครับ มาด้วยพันท้ายแบบพันท้ายใหม่ล่าสุดของ CZ ก็เลยนะครับ ก็ มีแมกกาซีนติดมา เป็นแมกกาซีนพลาสติกครับผม ครับแม็กพลาสติกห้านัดนี่ครับพันท้ายก็จะมีโลโก้ CZ อยู่ข้างนี้ แล้วก็ สามารถ สามารถเสริมเสริมความยาวท้ายได้นิดนึงครับ ความยาวท้ายตัวเสริมก็จะเสริมแค่ช่วงนี้ก็พอทำให้ ทำให้ตัวนี้ขยับ ยืดยาวออกไปครับมีแผ่นเสริมมาให้แบบแผ่นหนาสองแผ่นแล้วก็แผ่นบางแผ่นหนึ่งครับ ก็นอกจากเสริมได้แล้วเนี่ย พันท้าย ตรงร่องนี้จะเป็นร่องหางเหยี่ยวสามารถ ปรับ เข้าหา ตัวเราตามสรีระของแต่ละคนได้เลยครับตัวนี้สามารถปรับลงมาเพื่อเพื่อที่บางคน เน้นประทับปืนสูง พอประทับปืนสูงแล้วพันท้ายเอ่อเข้าร่องไหลไม่เต็มที่ตัวนี้ก็เลื่อนลงมาเพื่อที่จะให้พันท้าย ยึดเต็มได้ครับ แถม ที่รองแก้มเนี่ย ก็สามารถปรับได้ครับ คลายคลายน็อตตัวนี้แล้วก็สามารถยกขึ้นได้ ครับ แล้วก็ด้าน ด้านล่างนี่ก็ ทำเป็นร่อง Picatinny เหมือนกันเผื่อ สำหรับ คน จะใส่เลสหลังแบบ แบบเอ่อแบบ monopod เล็กๆไว้อีกตัวหนึ่ง ก็สามารถทำได้ครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนิดหนึ่งว่า รายละเอียดเป็นไงนะครับโมเดลของ CZ ตัวนี้ก็คือ เอ่อ สี่ห้าเจ็ด LRP นะครับย่อมาจาก Long Range Precision ครับผมก็คือ เอ่อ เหมือนเน้นเน้นเอาไว้ แข่งขันครับผมแข่งขันระยะไกล จุดแรกเลยที่เป็นจุด เด่นที่ผมเห็นอยู่ก็คือ เอ่อจะเป็นราง รางแปลงจาก ราง dovetail เป็น Picatinny นะครับ ตัวนี้จะเป็นรางของ CZ เองโดยตรงเลยนะครับมันจะยก ข้างท้ายขึ้นมาให้ให้ทำมุมเอียงประมาณ ยี่สิบห้า เอ็ม โอ เอ ครับ เพื่อที่ เพื่อที่เวลาเรายิงระยะไกลแล้วอ่ะ เอ่อเวลาเราปรับกล้องอ่ะด้านในเขาพยายามให้มันให้มันอยู่ใกล้ศูนย์ศูนย์กลางมากที่สุดครับก็ตรงนี้ก็จะเขียนไว้ ยี่สิบห้า เอ็ม โอ เอ ครับ เอ่อตัวเบส ตัวเบสอันนี้ยึดด้วย ยึดด้วยน็อต ตัวหนอนสี่ตัวนะครับก็พอเราสไลด์เข้ามาปุ๊บเราใช้ ใช้ตัว กุญแจหกเหลี่ยมเนี่ยขันเพื่อที่จะให้ให้มันแน่นครับผมอีกจุดหนึ่งที่เห็นได้ที่เราเห็นได้ชัดอีกจุดหนึ่งก็คือตัวพันท้าย พันท้ายเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นวัสดุอะไรแต่ว่าเขาเคลือบผิวมา ตอนฟีลลิ่งการจับจะคล้ายๆยางนิดๆครับผมยึดด้วยหลายจุดครับด้านหน้าก็มีตอหูกวินมาให้สองอันเผื่อที่เราจะใส่ขาทรายหรือว่าใส่สายสะพายได้บ้างครับอันนี้ก็จะเป็น เอกลักษณ์ของ สี่ห้าเจ็ด เขาครับยึดตัวนี้สองตัว เป็นกุญแจดาวครับผมอย่างที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับ พันท้ายอ่ะสามารถปรับ ปรับ ปรับได้ละเอียด ครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดๆก็คือตัวลำกล้องเป็นกลีบมะเฟืองแล้วก็ มีเกลียวปลายนี่นะครับปืนกระบอกนี้ไม่มีศูนย์เปิดมาเพราะว่าตั้งใจจะเอาไว้ยิงระยะไกลเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่ได้ติดศูนย์เปิด ติด เบสอันนี้มาเพื่อที่จะให้เราติดกล้อง เอ่อลำดับต่อไปคงต้อง ติดกล้องแล้วเรามาลองยิงดูนะครับว่า ตัวเนี้ยจะแม่นยำสักแค่ไหนครับ ครับก็เป็นฟีลลิ่งแบบเริ่มแรกเลยนะครับครับ ก็หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดลำกล้องนิดนึงก่อนแล้วก็ติดกล้องแล้วเรามาดูผลการยิงกันครับ อันนี้เขาติดรางมาเราก็จะขยับดูนิดนึงว่ามัน แน่นดีหรือเปล่าครับขยับขยับแรงๆนิดนึงนิดหน่อยก็ดีดูว่ามัน มันจะโยกได้ขยับได้หรือเปล่านะครับ คือถ้ามี ถ้ามีหกเหลี่ยมก็ เราก็ขันเทสดูนิดนึงครับแต่ตัวเนี้ยเขาระบุมา ว่าไม่ให้ขันแรงมากครับผมก็จะเป็น หนึ่งนิวตันเมตร หนึ่งนิวตันเมตรเนี่ยมันพอแปลงกลับมาเป็นปอนด์เนี่ยประมาณแปดปอนด์นิดๆเท่านั้นเองครับให้ระวังไว้เพราะว่าถ้าขันเยอะไป มันก็จะมี จุดแคกจุดเสียหายได้ครับผมครับก็ทำตามที่เขาเตือนไว้ครับคำเตือนของเขาครับวันนี้เราติดกล้อง ตัวเล็กนิดนึงครับ ก็ จะมาลองดูตัว สี่ถึงสิบสอง หน้า สี่สิบ ของ Diamondback นะครับ รุ่นนี้ Diamondback ของ Vortex รุ่นนี้เป็นรุ่น รุ่นกลางครับจะมีรุ่นเล็กกว่านี้อีกนิดนึงคือ สามถึงเก้า ครับ ซึ่ง ซึ่งตัว สามถึงเก้า กับ สี่ถึงสิบสอง เนี่ยจะต่างกับ ตัวที่เป็น first focal plane นิดนึงตรงที่ ตัวนี้ไม่ใช่เป็น first ครับก็เป็น second ก็คือเวลาปรับกำลังขยายเส้นเล็งไม่ขยายตามครับเส้นเล็งก็จะคงที่แต่ว่า ที่ผลิตก็จะแตกต่างกันคือตัวนี้จะผลิตในฟิลิปปินส์ครับตัว สามถึงเก้า ก็ทำในฟิลิปปินส์เหมือนกัน ส่วนตัว สี่ถึงสิบหก กับ ตัว หกถึงยี่สิบสี่ อันนั้นจะเอ่อ made in China ครับ เราก็ เซตกล้องมานิดนึงครับก็ ตัวนี้ติดแหวนของบูลิสแบบ แบบปลดเร็วครับปลดเร็วก็คือเราไม่ต้องใช้เครื่องมือเราใช้มือขันเอาได้ครับเวลาไม่ใช้งานก็คลายออก ครับ วางกล้องลงไปเนี่ยเสร็จแล้วเราก็เซตระยะพักตาให้ได้แล้วเราก็ทำการขันตัวแหวนรัดนี้ให้แน่นขึ้นอีกทีหนึ่งแหวนรัดตัวนี้ก็ เป็นแหวนปลดเร็วครับเป็นก้านปลดเร็วแบบนี้ครับตัวก้านเนี่ย เอ่อตัวก้านเนี่ยเอ่อเราสามารถ ปรับ position มันได้หลังจากหลังจากขันแน่นแล้วบางทีบางคนไม่ชอบ ชอบที่จะหันมาข้างหลังชอบที่หันขึ้นอะไรพวกนี้ตัวนี้มันก็จะมีสปริงคอย คอยเอ่อปรับ position ของมันไว้ครับเพื่อที่จะได้ไม่เกะกะ ครับหรือว่าเพื่อที่จะ เวลาขันแล้วถ้ามันติดข้างล่างมันทำให้เราขันไม่ถนัดเราก็ขยับได้ เมื่อสักครู่พอลองประทับปืนดูแล้วอ่ะ พันท้ายมันก็อยู่แนวสูงนิดนึงทีเนี้ย ถ้าเป็นรุ่นที่มันปรับไม่ได้อะเราก็ เราก็ใช้ปรับตัวเอาครับก็คือขยับตัวเอาสังเกตจุดที่มันประทับพันท้ายเอาครับผมครับแต่ว่าตัวนี้ปรับ รองแก้มได้ปรับ ตัว แนบพันท้ายได้ทีเนี้ยพอหน้าเราแนบแล้วอ่ะรองแก้มพอดีเราก็ไม่ต้องยกขึ้นครับทีนี้อยากได้ ยางรองพันท้ายลงมาเต็มๆข้างล่างนิดนึงเพราะไม่งั้นก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ถ้าประทับพอดีมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับมันก็จะไม่เต็มครับอันนี้พอมันปรับลงมาได้ เราเราก็ ปรับลงมาให้มันเต็ม ตัวเลยครับพอปรับเต็มตัวเอาหน้าแนบเข้าไปพอดี ตรงนี้มันก็จะแนบ แนบเต็มที่ครับก็ทำให้ ทำให้เรา ทำการยิงได้มั่นคงขึ้นครับ ก็ ก็เวลาเราเวลาเราจะปรับ ยางรองพันท้ายนะครับก็จะมีน็อตตัวนี้มันมาหนึ่งตัวครับเราใช้กุญแจดาวครับ คลาย คลายคลายตัวนี้คลายตัวนี้ปุ๊บ เอ่อมันก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ตามระยะที่เรา ต้องการนะครับครับ เสร็จแล้วเวลาล็อกก็จะล็อกที่เดิม ครับ ก็ขันขัน ขันแน่นแน่นนิดหนึ่งใช้ แรงปานกลางก็พอครับ ส่วนตัวรองพันท้ายเนี่ย เราก็ คลายน็อตตัวนี้ ครับ เสร็จแล้วเราก็ ยกขึ้นครับ ตัว ข้างในจะมี แกนสองอัน ซึ่งโดนโดนหนีบโดนโดนเหล็กที่เราขันไว้หนีบไว้ครับถ้าเราอยากจะยกขึ้นเนี่ย ยกประมาณไหนเราเทสดูแล้วเราก็ล็อกก่อนครับ ล็อกตัวนี้ก็ขันล็อกให้แน่นครับ แนบหน้าแนบพันท้ายถ้า ภาพในกล้อง มัน มันไม่เป็นวงกลมดีมันมืดไป ก็ เราให้เราสังเกตดูนิดนึงว่ามันสูงไปหรือต่ำไปครับ อย่างตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าผมยกขึ้นมาปุ๊บภาพมันจะไม่เป็นวงกลมแล้วมันจะ มืดไปข้างหนึ่งมืดไปครึ่งหนึ่งซึ่ง ซึ่งเราทำให้เรายิงลำบาก ครับถ้าเราอยากจะยกตรงเนี้ยตัวแหวนรัดกล้องก็ต้องสูงตาม ถึงจะใช้ได้ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ เอ่อถ้าเรามีตัวแหวนรัดกล้องให้เลือก เราก็ สามารถลดความสูงตัวนี้ให้เตี้ยที่สุดครับ ลดเตี้ยสุดปุ๊บ เอ่อเราก็จะปรับที่แหวนรัดกล้องก็ได้แต่ตัวเนี้ยถ้าเกิดว่า เรามีแต่แหวนรัดกล้องแบบขาสูง แล้วเรา เราอยากจะยิงแล้วไม่ได้ไปหาขาเตี้ยหรือไม่อยากซื้อเพิ่มเราก็ยกตัวนี้ขึ้นมาก็ใช้ได้เหมือนกันครับ พอได้ระยะที่เราต้องการเราก็ ขันยึดให้แน่นไม่ให้มัน หลวมหลุดหรือว่าโยกเยกครับ ครับแล้วก็ลองลองประทับดูครับเอ่อถ้ามันพอดีเนี่ย หน้าเราหน้าเราหน้าเราตรงตั้งตรงๆพอวางหน้าเข้าไปปุ๊บ เอ่อ ภาพในกล้องก็จะ ใสคม เป็นวงกลมดีนะครับ ครับเดี๋ยวจะลองยิงกันครับ หลังจากเรา ตั้งศูนย์ ตั้งศูนย์คร่าวๆแล้วครับคิดว่า ได้อยู่ในจุดที่พอใจแล้วเราก็ เดี๋ยวจะมายิงเก็บกลุ่มกระสุนนิดนึงก็ จะ ยิงเทียบกันด้วยว่าระหว่าง อีเล่ อีเล่สปอร์ตนี่นะครับ แล้วก็ ซี ซี ไอ กับกับอากิล่า ดูว่ากลุ่มห้านัดเนี่ย ปืนกระบอกนี้ชอบตัวไหนมากกว่ากันครับครับหลังจากเรา bore sight แล้วยิงได้นัดนี้นะแล้วก็ ผมก็ปรับกล้องมานัดที่สองก็จะเป็นตรงนี้ นะครับ เเสร็จแล้วปรับอีกทีหนึ่งทีนี้ยิงติดกันสามนัด ก็จะได้เป็น กลุ่มที่อยู่ตรง ประมาณห้านาฬิกาครับ หลังจากนี้ผมก็ปรับ ปรับขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ลูกที่เราใช้ ใช้ตั้งศูนย์จะเป็น อีเล่สปอร์ตครับอีเล่เขียวครับครับแล้วก็ แล้วก็ย้ายมายิงเป้านี้ต่อเนื่องห้านัดนะครับกลุ่มก็ กลุ่มก็ดู เป็นที่น่าพอใจอยู่ครับเสร็จแล้ว ย้ายมาดูกลุ่ม ถัดมาเป็นกระสุน ซี ซี ไอ ซี ซี ไอ Standard ครับครับ ก็กลุ่มกระสุนก็จะใหญ่กว่านิดนึง ครับ แล้วก็ถัดมาอีกนิดนึงก็จะเป็นกลุ่มของอากิล่าซึ่ง ซึ่งดูแล้วอ่ะความหนาแน่นอ่ะ เอ่อจะไม่เท่า ซี ซี ไอ แต่ว่าถ้าวัดขนาดของกลุ่มกระสุนแล้วอ่ะมันก็จะใกล้เคียงกันอยู่ครับทีเนี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะ กล้องก็มีส่วนอย่างมากอยู่ครับเพราะว่าพอดี วันนี้กล้องที่เราเตรียมไว้ทีแรกนะจะเป็น เป็น ตัว Diamond Black ที่อธิบายไว้ครั้งแรกซึ่ง Diamond Black น่ะมันจะเป็น กล้อง ที่ ไม่สามารถปรับ parallax ได้ครับแล้วก็เขาเซต parallax ไว้ที่ร้อยหลาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย เรายิงที่ห้าสิบอ่ะ ความชัดของกล้อง มันก็จะ น้อยนิดหนึ่งความคมชัดนะครับเดี๋ยว
ครับ หลังจากที่ได้ทดลองปืนใหม่นะครับ
ลอง
ปืน กระบอกนี้ ถือว่าตอบโจทย์ผมมากเลยครับ เพราะว่าผมต้องการมานานแล้วที่ปืนที่ปรับพันท้ายได้เป็นของ CZ นะครับ แล้วก็ยก คางได้คือมี อ่าลายพิจารณามาให้ด้วย การจิบมือการประทับ ถือว่าโอเคครับ ตึงมือดีครับ ชอบครับ
ต้องบอกครับว่าเป็นอีกครั้งที่ผมรู้สึกว่า ปืนเนี่ยมันดีกว่าคนยิงเยอะครับผมรู้ว่าปืนมันดีแต่ว่าผมไม่สามารถจะ เอาประสิทธิภาพของปืนออกมาได้นะครับด้วยความที่ยังไม่ชิน ผมคิดว่าปืนเนี่ยเนื่องจากว่าเราแกะกล่องปืนใหม่มาเนี่ย เราครูพระรามยิงน้องโต๊ดยิงเรายิงไปเสร็จเนี่ยผมว่าก็ยังไม่ ไม่ถึงร้อยนัดอาจจะใกล้ๆร้อยนัดผมคิดว่าต้อง run-in มากกว่านี้ถ้า run-in ไปอีกสัก สองสามร้อยนัดนะผมว่าจะนิ่งขึ้นเลยนะครับสัมผัสทุกอย่างเนี่ยสำหรับพันท้ายเนี่ยเป็นอะไรที่ชอบนะครับต้องบอกเลยถ้าคนที่มองหาปืนที่ยิง target ระยะไกลนะครับยิงหลายระยะผมว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับเราปรับตัว cheek rest ได้ปรับพันท้ายได้นะครับ แล้วก็ การจับเนี่ยก็ผมว่ามันมันนุ่มมือดีนะครับไม่เกะกะเลย กลุ่มเนี่ยก็ กลุ่มแรกๆเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับยังปรับตัวเข้ากับปืนไม่ได้แต่ว่ากลุ่มสุดท้ายเนี่ยก็อากิล่าผมคิดว่าก็ ไม่น่าเกลียดนะครับ แล้วผมเชื่อว่าถ้ายิงไปอีกเรื่อยๆเนี่ยผมคิดว่า กลุ่มเนี่ยมันน่าจะบีบลงได้ครับเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่อยากหาปืน precision นะครับแต่ไม่ใช่ระดับ custom หรือไม่ระดับแพงมากนะครับสำหรับจะเริ่มต้นก่อนนะครับผมว่า เป็นตัวเลือกน่าสนใจมาก